ตรวจสอบที่จังหวัดเชียงรายสถานการณ์น้ำบางจุดเริ่มดีขึ้นค่ะแต่หลายพื้นที่ก็ยังมีปัญหาอย่างที่อำเภอพญาเม็งรายและอำเภอเวียงชัยยังมีความเดือดร้อนอยู่นะคะจากน้ำป่าที่มาเร็วชาวบ้านไม่ทันตั้งตัวเก็บทรัพย์สินหนีน้ำไม่ทันค่ะ นายประเสริฐจิตพลีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยและทหารไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมจากกรณีน้ำป่าจากเทือกเขาไหลทะลักหลายพื้นที่ของตำบลแม่เปาและตำบลตาดควันอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเช้าค่ะ ได้พบว่าขณะนี้เกิดขึ้นในห้าอำเภอคืออำเภอพญาเม็งรายเชียงแสนเวียงชัยเวียงเชียงรุ้งเชียงของและเทิงแต่หนักที่สุดจะเป็นที่อำเภอพญาเม็งรายเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่บ้านเย้าแม่ตำหมู่สี่ตำบลตาดควันบ้านเรือนถูกน้ำท่วมประมาณสองร้อยหลังคาเรือนสะพานถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้และน้ำก็เข้าท่วมโรงเรียนด้วยนะคะ ส่วนที่ตำบลสบเปาน้ำท่วมหนักในพื้นที่เก้าหมู่บ้านมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สามพัน ครัวเรือนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่เปาถูกน้ำท่วมแล้วก็ถนนถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้นอกจากนี้น้ำก็ท่วมต่อไปยังพื้นที่หมู่สองหมู่เจ็ดหมู่แปดและหมู่สิบอีกประมาณห้าร้อยครัวเรือน น้ำยังเข้าท่วมพื้นที่อำเภอเวียงชัยค่ะที่มีพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมนะคะ รวมไปถึงรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้ในถนนที่เชื่อมกับอำเภอพญาเม็งราย นายสำเริงกันเขี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปีชาวบ้านสบเปาบอกว่าน้ำท่วมปีนี้มาเร็วและมีปริมาณมากเกิดขึ้นในช่วงเช้าไม่ทันตั้งตัวทำให้ทรัพย์สินเสียหายจำนวนมากโดยเฉพาะของใช้ในครัวเรือนซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมานานกว่าสิบปีแล้ว มีน้ำป่าที่ไหลมาจากลำห้วยและเกิดน้ำท่วมสูงเจ็ดสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรชาวบ้านนั้นใช้ชีวิตอย่างยากลำบากค่ะ
เห็นฝนก็จะตกนี่ยังหวั่นครับเจ้าบ้าน
วันแน่นอนถ้าน้ำตากบ่ลงเหรอน้ำอิงบ่ลงเหรอคือบ่ลง
ครับ อืมก็ยังห่วง
อยู่ที่น้ำอิงครับ
ครับแล้วส่วนใหญ่เจ้าบ้านเป็นยังอยู่ในบ้านเหรอครับตอนนี้ครับ
อยู่ในบ้านคนเท่าอยู่ในบ้าน
อ๋อแต่แต่อยู่ชั้นสูงแล้วนอนเนาะ
ครับอยู่จัดสองจัดอย่าง
ครับ
ล่าสุดนั้นพบว่าระดับน้ำเริ่มลดลงบ้างแล้วนะคะหลังจากที่มีฝนหยุดตกก็ทำให้ปริมาณน้ำที่เป็นน้ำหลากคลี่คลายลงแต่ว่ายังคงมีน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มคาดว่าหากไม่มีฝนมาสมทบจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายในวันนี้ค่ะ